ประเทศนี้เป็นของคนไทยทุกคนและสิ่งที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ไม่เกินจริงครับ ซึ่งอาจทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ ก่อนอื่นนั้นผมขอตั้งคำถามกับคนไทย เจ็ดสิบ กว่าล้านคนก่อนว่า ท่านจะรับได้หรือไม่ นั้นเป็นเรื่องของการตัดสินใจ ในกรณีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่เคารพเพลงชาตินั้น จึงไม่ใช่เรื่องเล็กครับ ในทางรัฐศาสตร์ที่ทุกประเทศทั่วโลกถือปฏิบัติในเชิงสัญลักษณ์ โดยเฉพาะผู้นำ และไม่ใช่เหตุบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนที่สุด ที่หัวหน้าพรรคระดับประเทศ ตั้งใจที่จะสื่อถึงสังคมไทยว่า หากได้เป็นนายกรัฐมนตรี บรรทัดฐานดั้งเดิมที่สังคมไทยคุ้นเคย และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนั้น จะถูกแทนที่ด้วยค่านิยมแบบใหม่โดยสิ้นเชิง สวัสดีครับ ผมในนามของช่องดีๆมีสาระและโซลาร์เอเนจีขอนำบทความของอาจารย์ประพฤติฉัตรประภาชัย ท่านเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายและนักวิเคราะห์การเมืองและผมในฐานะอดีต ผู้สังเกตการณ์ทางทหารประจำองค์การสหประชาชาติ นำบทความในกรณีเกิดขึ้นบนเวทีการโต้วาทีหรือเวทีดีเบตสาธารณะ การที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน เลือกที่จะไม่ร้องเพลงชาติและยืนด้วยท่าทาง เอามือไขว้หลัง ขณะเพลงชาติดังขึ้น ท่านวิเคราะห์ว่าไม่ได้เป็นเพียงพฤติกรรมของปัจเจกบุคคลโดยบังเอิญครับ หากแต่เป็นการสื่อสารทางการเมือง ที่มีนัยสำคัญ และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สังคมจะตั้งคำถามว่า เขากำลังบอกอะไรกับสังคมไทย ครับในทางรัฐศาสตร์พิธีกรรมสาธารณะอย่างการแสดงความเคารพเพลงชาติ ถือเป็นเรื่องใหญ่ เพลงชาติคือสัญลักษณ์ของรัฐชาติเรียกว่า Nation State ที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงปัจเจกเข้ากับชุมชนทางการเมืองร่วมกัน หรือทางการเมืองเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่หลายประเทศประชาธิปไตยตะวันตก อย่างเช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา เยอรมนี และแม้แต่ออสเตรเลีย การกำหนดให้การร้องเพลงชาติหรือกล่าวคำปฏิญาณต่อธงชาติ และเพลงชาตินั้น เป็นส่วนหนึ่งของพิธีสาบานตนเพื่อเข้าเป็นพลเมืองใหม่ นั้นสะท้อนว่าเพลงชาติคือการยอมรับในกรอบของรัฐกฎหมายและอธิปไตยร่วมกัน ดังนั้นแล้วการปฏิเสธไม่ร้องเพลงชาติในเวทีสาธารณะ โดยเฉพาะจากผู้นำพรรคการเมืองระดับประเทศแล้ว ผมเห็นว่าไม่ใช่ความบังเอิญครับ แต่นี้คือการท้าทาย ความหมายเดิมของชาติ และเสนอค่านิยมชุดใหม่ให้สังคมไทยตีความ และเมื่อนำมาพิจารณาควบคู่กับท่าทางที่ไม่แสดงความเคารพตามธรรมเนียมสังคมไทยแล้ว การกระทำดังกล่าวนี้ เป็นการสะท้อนค่านิยมที่มีความพยายามลดทอนความสำคัญของสัญลักษณ์ชาติ และมองความเป็นชาติในเชิงนามธรรมแบบปัจเจกนิยมมากกว่ายึดโยงกับประวัติศาสตร์สถาบันและความต่อเนื่องของรัฐไทยนั่นเองครับ ครับในบริบทของธงชาติที่มีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเพลงชาตินั้นไม่ได้เป็นเพียงบทเพลงครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นรัฐเดียวกันครับ ภายใต้สถาบันหลักของประเทศ การแสดงท่าทีเช่นนี้จึงถูกตีความได้ว่า นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกำลังส่งสัญญาณว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ร่วมของชาติในแบบที่สังคมไทยคุ้นเคย นั้นก็คือเขามองว่าการแสดงความเคารพต่อสัญลักษณ์เหล่านี้ไม่ใช่เป็นหน้าที่ทางการเมืองของผู้นำประเทศแต่อย่างใดคำถามที่สังคมไทยต้องตอบจึงไม่ใช่เขามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์เพราะในระบบเสรีประชาธิปไตย เขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะไม่ร้องเพลงชาติ ไม่ยืนตรงเคารพธงชาติก็ได้ และไม่ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดแต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ เขาต้องการให้ประเทศนี้เดินไปในทิศทางใด หากเขาได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีไทยและในฐานะผู้นำประเทศนั้น คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกำลังจะนำค่านิยมแบบใด ให้เป็นบรรทัดฐานใหม่ของสังคมไทยครับในที่สุดแล้วการเมืองเป็นเรื่องของการเลือกสัญลักษณ์ และภาพที่ปรากฏต่อสายตาของท่านในขณะนี้ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิได้เลือกสัญลักษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ส่งสัญลักษณ์นี้สู่สังคมไทย โดยที่ไม่ต้องตีความอีกแต่อย่างใดเลย ดังนั้นแล้วสังคมไทยเพียงแต่ต้องตัดสินใจว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสัญลักษณ์นี้